ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ อัปเดตตัว driver นะครับในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ หรือว่าท่านใดนะที่ใช้งานตัวเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่นะ แล้วก็ มีปัญหาในการอัปเดต driver ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะ driver เสียง driver เมาส์ driver อะไรก็แล้วแต่นะที่อยู่ในเครื่องคุณนะบางทีคุณอาจจะหานะมันจำเป็นต้องอัปเดตนะถ้าไม่อัปเดตแบบ อาจจะใช้งานไม่ได้อย่างเงี้ยนะ แล้วก็คุณหาไม่เจอนะบางทีไปเปิดเว็บไซต์หาไม่เจอนะวันนี้ผมมาแนะนำเลยนะตัว Driver Booster นะ ในตัว Steam นะ ข้อดีของมันอย่างคือโอเคปลอดภัยนะดาวน์โหลดใน Steam นะคิดว่าไม่มีอะไรแน่นอนนะวิธีการเลยนะให้คุณเปิด Steam ขึ้นมานะแล้วก็ช่องค้นหานะคุณจะพิมพ์อย่างนี้ก็ได้ iobit นะครับ iobit นะแล้วก็เคาะ enter หนึ่งครั้ง นะคุณจะเจออย่างเงี้ยนะมันจะมีหลายเวอร์ชันหลาย อะไรเลยนะมันจะมีอยู่อันหนึ่ง Driver Booster Upgrade to Pro นะ Lifetime อันนี้ก็คือซื้อแล้วก็ ใช้ได้ตลอดนะไม่มีหมดอายุนะคือเป็น Lifetime นะเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะ ส่วนในตัวเนี้ยให้คุณดูที่ปีพศนะมันมีตั้งแต่2018 2015 2011 2016นะมันก็จะแตกต่างกันที่เวอร์ชันแล้วก็รุ่นนะไอ้ตัวนี้ยังไม่ออกมานะครับ คราวนี้จะเปิดให้ดูตัวเสียเงินก่อนนะ419 บาท <coughs> ว่ามัน แตกต่างอะไรยังไงนะ เนี่ยเห็นแบบฟีเจอร์นะ Driver Booster for Steam นะ เนี่ยเราจะมีอย่างเงี้ยถ้าเป็นโปรนะจะมีอะไรบ้างนะ Boost Game Performance Check Game Component อะไรเนี่ยมันจะมีพิเศษอะไรออกมานะ ถ้าว่าเป็นตัวเสียเงินนะแต่ในที่นี้ เราไม่จำเป็นถึงต้องขั้นนั้นนะแต่ถ้าคุณใช้ตัวฟรีแล้วก็ถูกอกถูกใจคุณไปซื้อตัวเสียเงินเขาก็ได้แล้วแต่คุณนะไม่เป็นไรในที่นี้ผมแนะนำให้เอา เป็นตัวที่มันใหม่ๆหน่อยนะเอาสัก2018 ก็ได้นะ คราวนี้วิธีการนะให้คุณมาคลิกที่ตัวเนี้ยนะใช้เดี๋ยวนี้นะครับ เขาก็จะถามหาพื้นที่ติดตั้งนะกรณีเรายังไม่ติดตั้งนะคุณก็หาพื้นที่ตัวใดที่ว่าว่างๆนะติดตั้งไปสักแป๊บเดียวไม่นานนะอันนี้ก็จะมีข้อตกลงนะครับ ให้คุณเลื่อนดูก่อนแล้วก็ยอมรับ นะครับแล้วก็รอสักครู่นะไม่นานเพราะว่าตัว ไฟล์มันมีขนาดนิดเดียวนะคราวนี้ก็เปิดได้เลยคุณจะเห็นไหมที่มุม ด้านล่างเนี่ยคุณก็เริ่มเปิดที่ตัวนี้ก็ได้หรือว่าจะมาดูที่ไอคอนหน้าจอของคอมคุณก็ได้มันจะมี คำว่า Driver Booster อยู่นะตัวนี้คุณดับเบิลคลิกนะครับ ตัว Windows ก็จะถามเปิดไม่เปิดเราก็ yes นะ เปิดใน Steam นะถามอีกเปิดอีก เดี๋ยวรอสักครู่นะมันกำลังรันโปรแกรมขึ้นมา ในที่นี้ <coughs> อันนี้จะเป็นบูทนะบูท เกมบูทนะ อันนี้เอาไว้ก่อนนะเอามาที่ตัวนี้ว่าสแกนนะเขาจะสแกนหาว่า driver อะไรของเรานะที่เป็นรุ่นเก่าๆมั่งคุณก็สแกนนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะ คราวนี้เห็นไหม จะมี driver บลูทูธนะ driver sound driver monitor นะเห็นไหมเยอะแยะไปหมดนะ Network Adapter นะ Security Device นะ System Device นะคุณก็หาดูนะว่าอันไหนที่คุณจำเป็นต้องอัปเดตนะ อันนี้จะเป็นเขาจำกัดไว้ที่ Pro นะ ตัวนี้นะถ้ามี Pro ต่อท้ายต้องเป็นตัวที่เสียเงินเท่านั้นนะ Game Driver Game Driver คุณดูกันนะส่วนล่างนี่ที่ว่าดำๆนี่คือว่า driver ถูกอัปเดตไปแล้วนะครับ กรณีเนี้ยถ้าว่า จะอัปเดตทั้ง 15 device นะ driver นะก็มาคลิกที่ตัวนี้นะ คลิกที่ตัวนี้แต่ว่าถ้าคุณจะเลือกเฉพาะบางอันนะ ให้คุณมาคลิกที่ตัวนี้นะสมมติผมจะอัปเดตตัว driver Bluetooth นะ คุณมาคลิกที่ตัวนี้นะ เขาจะมีต่อท้ายด้วยอันนี้ detail นะมีรายละเอียดนะ จะมีรายละเอียดคุณอ่านดูก่อนก็ได้นะว่า detail นะเวอร์ชันไหนวันที่ออกรุ่น driver นะแล้วก็ ตัวนี้ Publisher นะออกโดยใครนะ Intel นะ Corporation Intel นะ WHQL นะถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าผ่านการทดสอบแล้วนะครับ มาดูในส่วนของต่อท้าย อันนี้ถ้า rollback ก็คือย้อนกลับนะย้อนกลับ driver นะกรณีคุณอาจจะ อัปเดตตัว driver ไปแล้วมีปัญหานะก็มาที่ rollback ตัวนี้หรือว่าถอนการติดตั้ง driver กับตัวนี้นะ uninstall นะ ignore backup นะ backup ก็คือ backup ข้อมูลเดิมไว้นะกรณีคุณอัปเดตไปแล้วมีปัญหานะคุณก็สามารถดึง backup กลับมาได้นะ export list นะอันนี้ตัว ส่งออกนะไอตัว list เขาก็จะให้เราไปสร้างตัว ไฟล์โฟลเดอร์ไว้นะส่งออก list นะ ในที่นี้พอมาก็คลิกที่คำว่าอัปเดตเลยนะครับ นะเขาจะถามก่อนนะ You may need to disable your security software temporarily เนี่ยถ้ากรณี ตัว security software นะเขาบอกไว้อะไรเงี้ย ในการอัปเดต driver นะ ถ้าอัปเดตไม่ได้ให้ไปปิดก่อนอะไรประมาณอย่างเงี้ยคุณอ่านดูกัน You may encounter temporary black screen and program crash when you update graphic driver. Please save your work and exit other running program first นะ You may คุณก็เอาบางทีเอา Google แปลภาษามาแปลก็ได้นะ ก็โอเคนะโอเคก็พร้อมแล้วก็ Windows System Install is not enabled. Please click OK to enable install that Driver Booster. โอเคนะครับ ก็รอสักครู่นะ เห็นไหมเขาจะขึ้นเปอร์เซ็นต์มานะ install ก็คือกำลังติดตั้งนะตัว driver นะครับ ผมแนะนำนะให้อัปเดต ทีละ driver นะกรณีคุณอาจจะ คันไม้คันมือนะ อัปเดตทีละ driver นะ ไม่แนะนำให้ อัปเดตแบบ all driver นะ คือทั้งหมดไม่แนะนำนะ เพราะว่าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมานะ คุณจะได้รู้ไงว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าคุณไปอัปเดต driver ตัวนี้ก็มีปัญหานะ ถ้าอัปเดต all เลยนะ เกิดว่าเกิดคอมค้างขึ้นมานะ เอามันเป็นเพราะอะไรกันแน่นะ มันจะงงไปหมดนะ แนะนำให้อัปเดต เป็น driver driver ไปนะทีละอันนะไหนดูว่ามันไม่จำเป็นนะอย่าง สมมติอันเนี้ย security device นะ AMD PSP อันเนี้ย ผมว่ามันไม่ได้ ส่งผลต่อการใช้งานเครื่องอะไร ถ้ามันไม่ส่งผลก็ไม่จำเป็นต้องไปอัปเดตอะไรมันนะ ปล่อยไว้อย่าง System Device นะ อย่างเงี้ย ผมว่าไม่จำเป็นนะ อย่างบลูทูธหรือว่า ไอ้พวก Sound Video and Game Controller อันเนี้ยไม่เป็นไรนะ Monitor นะ อัปเดตได้นะ โอเค ครับ ถ้ามีปัญหาก็กลับมา rollback นะ จะช้าจะไวก็ขึ้นอยู่กับ ความไวเน็ตคุณนะโอเค เรียบร้อยเสร็จ เนี่ยก็เป็นวิธีการง่ายๆนะสำหรับวิธีการ เข้ามาหาตัว Driver Update หรือว่าอัปเดต Driver นะ โดยการใช้ตัว Driver Booster นะฟรีนะครับ แนะนำให้ดาวน์โหลดใน Steam นะ มันปลอดภัยนะไม่มีของแถมนะ แล้วก็ถ้าคุณโอเคก็คุณอัปเดตอะไร เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณ จะถอนการติดตั้งไปเลยก็ได้ ก็ไม่มีปัญหาอะไร หรือจะคา Steam ไว้ก็ไม่มีปัญหาอะไร ในส่วนของบูทนี่ก็ เกมบูทนะ จะบูตเกมกับ turn on เนี่ยบูตแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ผมก็ไม่แน่ใจนะผมไม่เคยใช้เหมือนกัน ขอไม่คลิกแล้วกันนะ tool ในเครื่องมือนะ Backup and Restore นะ Fix No Sound Fix Device Error นะ ก็คือเหมือนกับว่าเกิดว่าอย่างเสียงเนี่ยมีปัญหานะ เขาสามารถ fix device error ได้นะ แต่ว่าเขาจำกัดไปที่ Pro นะ Offline Driver Update นะ อันนี้ New System Information อันนี้คลิกดูได้ ดูข้อมูลภายในเครื่องเรานะครับ สามารถดูได้นะว่าอะไรนะ Overall นะของผมเป็น 11 Pro นะ AMD Ryzen 5 5600X นะครับ แล้วก็ Memory นะ 32 มอนิเตอร์ผมนะ 2K นะ 99 Hz เขาจะบอกข้อมูลระบบเรานะ Audio นะ NVIDIA High จริงๆ ผมมี sound card อยู่นะ motherboard นะของผมเป็น ASUS นะเมาส์คีย์บอร์ดอะไรสามารถ Export ไอ้ข้อมูลเราออกไปได้นะ ไปเก็บไว้นะ เนี่ยก็เป็นวิธีการง่ายๆนะสำหรับวิธีการเข้ามาหา driver อัปเดตหรือว่าการอัปเดต driver ในตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะ โดยการมาอาศัยตัว iobit Driver Booster นะเวอร์ชัน11.3 นะฟรีนะครับ ถ้าเสียเงินก็อีกตัวหนึ่งตัว Pro นะ400กว่าบาทนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ